ก็คือ
เดี๋ยวหนูไปหวีผมแป๊บนึง
ต้องมา โอ้เจ๊เจ๊ต้องไปหวีผมผมถ่ายแล้วนะเนี่ยผมถ่ายแล้วนะ
อ่ะถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วไม่ต้องไปหวีแล้ว
ไม่ต้องหวีแล้วนะ
<laughs> เปิดเปิดหน้ากากหน่อยเปิดหน้ากากก็ได้ไม่ต้อง เปิดแมสเลย
เปิดแมสเลยนะคะ
ครับผมวันนี้เต็มลานเลยนะเนี่ยเต็มลานเลยเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ลูกค้าดูนะครับ อันนี้ก็เป็นลำโพงเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ไฟแบตไฟบ้านไฟรถยนต์นะครับวันนี้เห็นละลานตานะให้เจ๊เออธิบายนี่คืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้เราก็จะขยายผลิตภัณฑ์เราขึ้นเรื่อยๆนะคะ
นะครับ
นะคะจากตัวเมื่อก่อนเราเริ่มจากตรงนี้นะคะ
ครับผม
เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นมานะคะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะเมื่อก่อนถือว่าตัวนี้ใหญ่มากแล้ว
ครับผม
ไม่ใช่แล้วนะคะตอนนี้เป็นสิบห้าเบิ้ลแล้วนะซับสิบห้าสองตัวนะคะ
ตอนนี้มาแบบ สิบห้าต้น ครับผม
อันนี้ตัวนี้ซับสิบแปดนะคะ
โอ้โห นี่
อันนี้ซับสิบห้าเบิ้ลอันนี้แนวตั้ง
แนวตั้ง
อันนี้แนวนอน
อันนี้แนวนอนอ๋อ
อันนี้แนวนอน
อันนี้คนละแนวนะ
อันนี้แนวตั้ง
อันนี้แนวตั้งนะครับ
นะคะตอนนี้ก็เริ่มขยับขยายมานะคะขยับขยายสโลแกนยังรกเหมือนเดิมนะคะเพราะหนูต้องเก็บเข้าเก็บออกทุกวันนะคะนะคะอันนี้เป็นชุดกลางแจ้งนะคะ
อันนี้คือ โอ้อันนี้ชุดอันนี้ชุดนะ
เริ่มเป็นชุดกลางแจ้งแล้วนะคะ
โอ้นี่นี่นี่เห็นไหมเขาจัดชุดด้วยเจเอ
เริ่มเริ่มเป็นชุดแล้วนะคะเริ่มเป็นชุดใครไงติดต่อมาได้เพราะชุดเนี่ยมันบอกราคาเป็นเป็นเป็นตายตัวไม่ได้เพราะว่ามันต้องขึ้นอยู่กับลูกค้าว่าเพิ่มนี่ลดนั่นลดนี่เราสามารถทำได้หมดทุกอย่าง
อืม เออ สามารถปรับได้ตามราคาของลูกค้าเนาะ
ใช่ใช่เราสามารถทำได้
แต่อันนี้คือเซ็ตเซ็ตคร่าวๆนะครับ
เซ็ตคร่าวๆ แหลกแล้วก็ใช้แหลกเหล็กอย่างดีนะคะตัวนี้นะคะ
นะครับนะ
พวกแหลกพวกนี้มันจะรับรับน้ำหนักได้หนักๆมากๆนะคะ
ครับผม
เนี่ยตอนนี้เราก็เริ่มพัฒนาขึ้นแล้วนะคะพัฒนาขึ้นนะคะดอกก็มีนะคะชุดเล็ก
อันนี้อันนี้น่าจะเป็นชุดคาราโอเกะแล้วเนี่ย
ชุดคาราโอเกะนะคะชุดคาราโอเกะแล้วแต่ว่าเราจะเปลี่ยนดอกทุกอย่างทำได้หมดนะคะ
ครับผม ก็คือสามารถปรับแต่งได้นะครับ
แล้วเราก็มาด้านนี้นะคะ นะตอนนี้พื้นที่ไม่ค่อยจะพอนะ <laughs> นะคะ
เจ๊เริ่มออกมา
นะคะ <laughs> อันนี้นะคะเริ่มเป็นดอกอันนี้คือเป็นดอกนะคะจะเอาดอกแปดนิ้วดอกสิบนิ้วสิบสองนิ้วเราจะมีหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับผมครับ
อันนี้จะเป็นทางเชอร์แมนนะคะ
เป็นเชอร์แมนนะครับ
นะคะตัวนี้ก็ก็จะอ่าอันนี้อันนี้ก็ยังคงสโลแกนเดิมนะคะว่าอ่าเป็นตู้แบตแถมไมค์ดีๆนะคะไอว่าเชอร์แมนอะไรประมาณนี้เราจะมีหมดลูกค้าสามารถแคปรูปพวกพวกนี้จะเป็นไฟหมดหมดเลยนะคะ
ครับผม อืม ครับผมมีไฟนะครับเนี่ยลูกค้าสามารถแคปรูปแล้วก็ ส่งทักแชทมาได้นะครับถาม
ค่ะพวกนี้เราจะมีการ test แล้วว่ารุ่นนี้ราคานี้ตัวไหนดีสุดเพราะว่าบางทีเนี่ยหน้าตาเนี่ยมันจะเหมือนเหมือนกันหมดนะคะแต่คราวนี้มันขึ้นอยู่กับแผงบอร์ดขึ้นอยู่กับดอกว่า
อืมครับผม อืม
ตัวไหนเป็นยังไงตัวไหนดีตัวไหนไม่ดียังไง
ครับผม ครับ
เราจะพยายามคัดในช่วงของราคา ห้าพันเก้าร้อย ก็ตัวนี้ดีสุด
ครับ
อันนี้ก็สตอมอ่ะพี่พอจำได้ไหมล่ะสตอมอ่ะ
อ๋อจำจำได้จำได้สตอมเรารีวิวไปหลายตัวแล้ว
อ่าสตอมเนี่ยนะคะตัวนี้ตัวนี้ก็ดีสุดนี่ก็ดีสุดนะคะเราก็จะเอ่อมีมาเรื่อยตัวนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ก็จะนุ่มนุ่มเพราะละมุน
อืม
คืออาจจะฟังหน้าร้านไม่เท่าไหร่เพราะว่าด้วยด้วยด้วยมันดอกเล็กแต่เวลาลูกค้าที่เข้าบ้านไปแล้วเนี่ย
อืม อืม
ลูกค้าจะบอกว่าตัวนี้เบ็ดนุ่ม
เบสนุ่ม
ไม่ดี
นะครับ
นะคะเนี่ยเราเราก็จะมีหมดแถวบนเราก็จะมีหมดนะคะแถวบนเราจะเอาแบบไหน
แถวบนเราก็จะมีแบบลำโพงอันนี้เขาเรียกลำโพง ดี ไอ วาย ดีกว่าเนาะ
อ่าลำโพงแบตแถมมันเพลงลำเป็นเป็นลำโพงอเนกประสงค์ที่เราพกพาไปไหนมาไหนได้ได้นะคะ
ประมาณ อันนี้ อืมอ๋อครับครับผมมีไมค์ด้วยนะครับ
นะคะ
อันนี้ชุดด้านนอกนะครับ
นะคะด้านนอกนะคะแล้วเราก็มี <laughs> มีมานะคะไมค์เมยมีหมดนะไม่รู้จะวางยังไงนะคะตอนนี้ตอนนี้
ตอนนี้ล้นมาทางนี้เลยเหรอ
หนูหนูหนูขยายมาอีกร้านแล้วพี่เห็นไหม
อ๋อนี่เหรอเออความจริงห้องนั้น
แต่หนู แต่หนูอ่ะยังทำไม่เสร็จ
ความจริงห้องนั้นนะ ห้องนั้นจริงห้องนั้นได้ขยายมาห้องนี้แล้วนะครับ
ใช่แต่มันก็เต็ม <laughs> แต่มันก็เต็มอีกแล้วนะคะ
แล้วก็ล้นออกมาข้างนอกนะครับนี่
นะคะตัวนี้ก็นะคะตัวนี้ก็ยังเป็น
อันนี้คือ สโลแกนของร้านอีมาร์ทนี่คือลกลกนะ
หรอ <laughs> คือพี่หนูเก็บเข้าเก็บออกทุกวันน่ะมันก็เลยแบบ
ลูกค้าบอกว่าโอ้โหดูคลิปนี้แบบเหมือน <laughs> เขาบอกเจ๊เป็นนักขายดีมากเลยนะมีแต่คนชมว่าโอ้แบบเจ๊แบบนักขายจริงๆมีแต่คนชมแบบ
จริงเหรอ ใช่ไหมคะอ่า soundbar มานะคะ soundbar มาแล้วนั้นอ่า เอ็มหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์มาแล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อครับครับผมมาแล้วนะมาแล้วนะ
มาแล้วนะ อันนี้ก็เป็นอ่านตู้คู่เนี่ย
คนไหนถามหานี่นะครับ เนี่ยตู้คู่นี้ก็ลูกค้าสนใจเยอะ
พี่หาเสียงดีมากตอนนี้มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วพี่ดูหน้ามันสิ
ใช่
เนี่ยหน้าเนี่ยเห็นไหม
เนี่ยเราเหมือนเราเคยรีวิวไปแล้วนะเนี่ย
ใช่อันนี้สิบสองนิ้วแต่เสียงหนึบมากๆเสียงดีมาก
ใช่ใช่คน คนสนใจมาก คนสนใจมาก
พี่ลองดูว่าทำไมเสียงหนึบ
อืม
หนูไม้มันดีเนื้อหนาตึบเห็นไหม
ครับผม
หนังไม้มันหนาไม่ใช่บางถ้าเกิดแบ่งบางถูกไอ้ไม้เนื้อเนื้อหนา
ครับผม
อันนี้สิบสองมีอีกมีอีกมีอีก
โอ้มีอีก อืม
อันนี้จะก็จะก็จะลกหน่อยนะคะเตรียมตัวส่งอะไรหลายๆอย่างนะคะ
อ๋อครับ
นะคะตัวนี้ก็
อันนี้กี่นิ้วเจ๊
อันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นตู้เปล่า
อ๋อ
อันนี้เป็นตู้ สิบห้านิ้ว
ครับผม
อันนี้เป็นสิบห้านิ้วตัวถูก
อืม
อันนี้คุ้ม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 ไม่กี่ตังค์ แล้วก็เป็น power mix
ครับผม
นะคะอันนั้นก็จะเป็นพวก
จะเดินเข้ายังไงเหรอ
ทำไมร้านเรารกอย่างนี้เนี่ย
อันนี้คือสโลแกนของร้านเรา
ล็อกตลอดเวลา <laughs> นะคะอันนี้อันนี้เป็น สิบห้า
ครับผม
นิ้วแล้วก็นู้นเป็นสิบแปดนิ้ว
ครับผมสิบแปดนะด้านโน้นนะ
นะคะ ลูกค้าอย่าตก ลูกค้าลูกค้าอย่าตกใจในความรกนะคะ
นะครับ
ข้าวยังกินกันไม่หมดเลยนะคะพี่ <laughs> วันนี้ เพิ่งอันนี้คือสิบแปดนิ้วค่ะพี่พศ
เนี่ยครับสิบแปด อันนี้สิบแปดนิ้วใช่ไหมเจ๊
ใช่ค่ะอันนี้สิบแปดค่ะอันนี้เป็นสิบแปดนิ้วตู้คู่แต่คุณพี่คะเอ่อส่วนมากตู้คู่เนี่ยตู้คู่อ่ะมันจะไม่มีไม่มีแบต
อืม
ตู้คู่เอกก็จะเลือกเป็นตู้คู่หน้า mix อะค่ะ มันคือ mix
คือเราต้องต่อไฟบ้านนะพูดง่ายๆเนาะ
ไฟบ้านก็ตอบก็ตอบก็ตอบไฟบ้านแต่พี่พี่เดี๋ยวมาสังเกตมันเป็นหน้า
ครับ
mix
ครับผมหน้ามิกเลยคือเรา
มันเป็นหน้า mix มันเป็นหน้าเหมือนอย่างเงี้ย
เหมือนเรามี mix ตัวหนึ่งอะเนาะ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
เหมือนเรามี
อันนี้ก็มิกเซอร์อันนี้ก็เป็นหน้า mix เลย
ครับผม
แต่อันนี้เมื่อกี้มันสิบสอง อันนี้สิบห้า
สิบห้า
และอันนี้สิบแปด
สิบแปดนะครับนะจะเพิ่มขึ้นมานะครับ
นะคะส่วนวันนี้เราจะต้องมาพี่บิ๊กบึ้ม พี่พศมันจะสูงกว่าหนูแล้วอะ <laughs> มันจะสูงกว่าหนูละเพิ่มอีกนิดนึงมันสูงกว่าหนูแล้วนะคะอ๋ออนุ Sherman นะ
ครับผมเชอ
อ่ะอ่ะอันนี้อันนี้ก่อนก่อนเราดูตรงนี้นะคะ
เชอร์แมนยังไม่ได้ดูเลย อันนี้ของ Sherman นะครับ
อันนั้นนะคะ อันนี้ดอก Sherman นะคะตัวนี้ดอกตัวนี้เสียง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 โคตรดีนะคะตัวนี้แบบดีมากๆ
อันนี้เป็นอันนี้เป็นชุดเหมือนคาราโอเกะของ Sherman นะครับ
ใช่ใช
ในห้องใน่อะไรนี่น่าจะดีมากเลยนะเนี่ยนะ
ดีอ่ะตัวตัวตัวนี้หนูบอกว่าเสียงแบบหนึบมากเลยนะ
ครับเป็น Sherman นะครับผม
อ่าให้ดูกัน นะคะตัวนี้ตัวนี้เราเราก็จะสมาสามารถมาคู่กับ sub สิบสอง sub สิบ
ครับผม
นะคะ
โดยผ่านมิกเซอร์ตัวหนึ่งนะครับ
ใช่อันนี้อันนี้หนูใช้ power mixer เลย
อ๋อ power mixer นะครับมีแอมในตัวนะครับผม
นะคะ มีแอมในตัวมีแอมในตัวตัวนี้เป็น power mixer
ครับผม
นะคะตัวนี้ก็เป็น power mixer ต่อได้เลยแต่ถ้าเกิดใครชอบแบบแบบแบบที่เป็น power เปล่าๆแล้วก็มาแต่งก็เป็นจะเป็นโซนนู้น
อ๋อ โซนนู้นนะครับก็
โซนนู้นไอ้โซนที่เราผ่านมาเมื่อกี้เนี่ยนะคะจะเอา
ครับผมครับ
rack ใหญ่ rack เล็กอะไรแอจะเอาไซส์ใหญ่ไซส์เล็กมีมีมีหมดเลยแต่ถ้าเกิดตรงนี้
ครับผมนะ ครับผมอันนี้อันนี้คือตัวสูงตัวฮอต
ใช่อันนี้คือตระกูลคิงคอง
อ๋ออันนี้เขาเรียกตระกูลคิงคองนะจ๊ะนะ
ตัวนี้ตระกูลคิงคอง อันนี้ เค สองสอง อันนี้อาคิงคองคิงคองอะไรเนี่ยคิงคองดอกดอกดอกสิบแปด
ครับผม
แล้วนี้คิงคอง เค สิบเอ็ด
เค สิบเอ็ด นะครับนี่จะเขียนมีโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับ
นะคะ ตัวนี้ก็จะใหญ่ขึ้นต้องเอ่อต้องบอกก่อนว่าคนจะเอาต้องทำใจว่ามันหนักมาก
โอ้โห
หนูบอกคำเดียวว่าหนักมาก
หนักมากนะ
ล้มกิ้งล้มหงายกันเลยนะคะตอน test นะคะ
ครับผม
คือคือเฉพาะเฉพาะ sub ตัวเนี้ย อ๋อพี่อ้วนตัว sub ตัวนี้เป็นร้อยโลไหม sub sub ตัวเนี้ย เกือบร้อยโลเนาะเกือบเกือบร้อยโล
สูงมากเลยนะ
อันนี้อีกสี่สิบกว่าโล
สูงสูงสูงมาก
แต่เสียงใช่ใช่ย่อย เสียงเนี่ย ดีมาก
ครับผม
เดี๋ยวเอจะมาทดสอบอ่ะเอามาดูข้างหลังก่อนดีกว่าพี่พศก่อนก่อนเปิดเสียงเพราะว่า
ได้ได้ได้
ตอนนี้ร้านเราก็จะอีลุงตุงนางไปหน่อยนะคะ
นี่เขาจะเริ่มจะเก็บร้านแล้วเนี่ย
เพิ่งเพิ่งหายวุ่นค่ะพี่
อ๋อเหรอเพิ่งจะหายวุ่น
ค่ะ อันนี้บอร์ดตัวเนี้ยมันจะเป็นอ่าอ่าอ่ากำลังขับ
มา
sub bass เนี่ยเก้าร้อยวัตต์
ครับผม
sub เก้าร้อยดอกก็เก้าร้อย
ครับผมอันนี้บอร์ด
นะคะตอนนี้ใช้แบต
บอร์ดข้างหลัง
พวกตระกูลคิงคองใช้แบตเจ็ดสิบแอมป์แล้วนะคะ อันนี้เป็นแนวยาวเข้าไปเจ็ดสิบแอมป์นะคะ
ครับผม
นะคะ อันนี้อ่าสิบห้าแนวตั้ง
ครับ
K K สิบเอ็ด สิบห้าแนวตั้ง K อ่าอันนี้ King Kong สิบแปด
แนวนอน
K อันนี้
อ๋อ
K สิบแปดอ่าอันนี้ดอกดอกสิบแปด
อ๋อ อันนี้ก็แนวแนวตั้งเหมือนกันนะอันนี้
ไม่ไม่ไม่ดอกเดียว
อ๋อดอกเดียว
คือคืออันเนี้ยสิบห้านิ้ว
อันนี้สิบห้านิ้วเบิ้ลสิบห้านิ้วเบิ้ลเนาะ
สิบห้านิ้ว อ่า
อ๋ออันนี้
อันนี้สิบแปด
ดอกเดียวนะ
อันนี้สิบห้าแนวนอน
อ๋อเบิ้ลนะครับแนวนอนนะครับ
สิบห้าแนวนอนนะคะ
ครับผม
เดี๋ยวจะเปิดเสียงให้ฟังแล้วเดี๋ยววันนี้เราเรา
ครับผม
เราเราไม่เคยทำมันวันนี้จะทำให้ดู บางคนบอกว่า ฉันอยากต่อเขาทีวีมันต่อได้จริงไหม
นี่มันมีทีวี
หนูลงทุนทีวีแล้วนะ
ลงทุนทีวี <laughs> อะไรจะถามว่าตั้งไว้ทำไมนี่ตัวนี้
คือลูกค้าบางเขามีทีวีเป็นสมาร์ททีวีกัน
ครับผมเดี๋ยว
แล้วเขาก็เออ
เดี๋ยวนี้การเชื่อมต่อเข้าทีวีมันง่ายขึ้นเนาะ
เนี่ยมันยิงบลูทูธเนาะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวนี้โทรทัศน์จะเป็นอย่างนั้น
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเออ ก็เลยเอามาหน่อยนะเรา
เลยต้อง ต้องลอง
นิดนึงเพราะบางทีคนถามว่าตัวใหญ่บางทีติดจอหนูมันลำบากคนย้ายจอแตกแน่นอนต้องเอาแยกชิ้นเถอะ
ครับผม เออ เออเนาะ
มันแยกชิ้นน่ะเดี๋ยวนี้จอมันไม่กี่ตังค์เองอ่ะเนี้ย
เออแยกชิ้นดีกว่าเนาะ
เนี่ยแยกชิ้นดีกว่า
บางทีถ้าจออยู่ในตัวบางทีก็ลำบากนะ
ขนย้ายลำโพงมันหนักอยู่แล้ว พี่ถึงคิดถึงความหนักนะ
ครับผม
ลำโพงมันหนักอยู่แล้ว เราไปเอาจอติดอีกทีอะหนูว่า กระแทกโป้งหนึ่งจอแตก
ใช่ครับ
นะคะ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันก่อน
ครับผม
หนูจะเปิด King Kong เค สิบเอ็ด ก่อนนะ
ครับผมได้ครับเดี๋ยวบังคิงคอง เค สิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นรุ่นใหญ่นะครับนะ